สวัสดีค่ะ ทีม Master Studio ทุกคนนะคะ ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ เอฟ ซี ชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ หน้าตาไม่ได้สวยนะ ไม่ค่อยได้ออกกล้องไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ ขอบคุณพี่กบมากนะคะที่ทักมาขอคลิปหน่อย อยากรู้ว่าความประทับใจที่ลูกน้ำมีให้กับทีม Master Studio มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องความประทับใจเนี่ยเยอะมากจริง มันเยอะจนแบบไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะ คือเป็นทีมที่พากย์เสียงได้แบบสนุกมากอรรถรสทำให้เราติดหนึบมากเลย นอกจากดูพระเอกซีรีส์จีนแล้ว <laughs> เรายังติดคนพากย์เสียงด้วยนะ ไอดอลที่เป็นที่น้ำมีไอดอลอยู่ในใจอะน้ำก็มีพี่พี่หยง พี่พา พี่กบ พี่สตางค์ พี่คิม มิสเตอร์คิม แล้วก็พี่โลด คือชื่นชอบมาก ในวันที่สองสิงหาคมนี้คือดีใจมากที่เอ่อน้ำจะมีส่วนหนึ่งที่จะได้ไปเจอกันกับพวกพี่นะ ดีใจจริงๆ เป็น เอฟ ซี มานานหลายปีแล้วนะ ไม่ใช่มาเพิ่ง ไม่ใช่เพิ่ง เพิ่งจะมาเป็นนะคะ ติดตามมานานหลายปีแต่เพิ่งมีโอกาสได้ไปคอมเมนต์ หรือมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทีมมาสเตอร์พากย์เสียงสตูดิโอ ทีมอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ซีรีส์ที่น้ำชอบมากที่สุดที่ทีมพากย์ที่ทีม Master Studio ได้พากย์ใช่ไหมคะ น้ำชอบหลายเรื่องอยู่นะ ดารารักนิรันดร์ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ ตำนานรักสองสวรรค์ แล้วก็ราชบุตรเขยที่รัก ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิ่ง แล้วก็อีกบรปักษ์จำนน แล้วก็เรื่องอะไรอีกอ่ะ โอ้หลายเรื่องอ่ะ <laughs> พูดไม่หมด คิดเรา แล้วก็ดารุณ ดารุณพเนจรท่องยุทธภพอีก อีกเรื่องหนึ่ง ดารุณพเนจรควบม้าขาว ภาคหนึ่งภาคสอง กวาน้อย กวาน้อยรักแรก แย้ม ช่องแม็กทีวี อีก อีกเรื่องหนึ่ง ทำนองรักสว่างแดนดิน <laughs> ไม่ใช่ไหม พูดถูกไหม แล้วก็ข้านี่แหละองค์หญิงสาม อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ชายา ซ่อนรักชายาลับ เออ ชอบมาก ท่านอ๋อง อย่าหย่ากับข้า อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ โอ้ หลายเรื่องอ่ะ หนูอะ ถ้า ถ้าจะให้น้ำพูดน่ะ บางเรื่องน้ำก็จำชื่อเรื่องไม่ได้นะ พูดถูกพูดผิดไปหมดแหละ แต่ละเรื่องคือภาคสนุกมากจริงๆ แอบรักให้เธอรู้ อีกเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง เป็นซีรีส์รักโรแมนติก คือสนุกมาก เหตุผลที่มาติดซีรีส์ใช่ไหม เพราะเหงาไง ไม่มีครอบครัวไม่มีแฟน เป็นชีวิตสาวโสดอยู่นี่แหละ หนูก็เลยติดซีรีส์เพราะความเหงา เพราะความเหงาจนทำให้เราติดซีรีส์ติดจนแบบ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟน ไม่ต้องเป็นที่ต้องมีสามีก็ได้ เรามีสามีในจอ ในจอซีรีส์แค่นี้เราก็มีความสุขละ หนูฝากถึงคนโสดนะ ใครที่โสดอยู่ ใครที่ยังไม่มีแฟน ไม่มีสามีนะคะ ดูซีรีส์จีนแล้วทุกคนจะมีสามีเป็นพระเอกซีรีส์สามีในฝัน แบบที่ลูกน้ำเป็นนี่แหละ คลั่งมาก เวลาที่เราดูเราแบบเราอินไปกับบทบทบาทของการแสดง ที่ที่พระเอกนางเอกเขาจิ้นกันน่ะ เขาสวีทสวานกันน่ะ โอ้โห แบบสนุกจริงๆ คนพากย์ก็พากย์แบบ แบบให้เราอินไปด้วย in love ไปด้วย นี่แหละสาเหตุที่ติด ที่ติดซีรีส์ก็เพราะแบบนี้แหละทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่กบนะคะ ขอบคุณทีมงานทีม Master Studio นะคะ เจอกันวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะคะ พี่โลดเจอกันนะคะ พี่กบเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ